2 มื้อที่แล้วธัญญายกเตาแก๊สกับถังแก๊สลงมาจากที่ต่างระดับค่ะ ผู้ใดเบิ่งคลิปลาบ 2 มื้อที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ คลิปนั้นเลย ข้อเท้ามันก็แพลงค่ะ ทีนี้ก็มื้อที่สองมันก็ปวดค่ะ เฮ็ดงานอยู่อเมริกาได้สวัสดิการดีก็จริง ได้ลาพักร้อนหลายก็จริงค่ะ แต่ว่าเวลาเฮาลาป่วยนี่ค่ะ เฮาจะเกิดปัญหา อย่างที่ทำงานของธัญญาค่ะ เวลาธัญญาลาป่วยค่ะ เขาจะใช้ลาพักร้อนของเฮาก่อน 2 มื้อ แล้วหลังจากนั้นเขาจะดึงวันลาป่วยของเฮามาใช้ ถ้าบ่จำเป็นอีหลีธัญญาก็บ่อยากจะใช้ลาพักร้อนในการลาป่วย เฮาก็อยากจะเก็บลาพักร้อนไว้ใช้ในการลาพักร้อนอีหลี ไว้พักผ่อนหย่อนใจค่ะ มื้อนี้ก็คิดสองจิตสองใจค่ะ ว่าจะไปเฮ็ดงานหรือว่าจะลาป่วยดี ธัญญาก็เลยเอายาหม่องนี่ค่ะ ทาแล้วก็ให้สามีพันขาให้ค่ะ แล้วก็กินยาแก้ปวดก่อนไปเฮ็ดงานค่ะ อยู่อเมริกานี่ค่ะ เทคโนโลยีในการรักษาพยาบาลนี่ล้ำแฮงค่ะ แต่ในความล้ำทันสมัยของโรงพยาบาลในอเมริกานี่ค่ะ มันก็เฮ็ดให้ธัญญาบ่อยากจะย่างเข้าไปรักษาพยาบาลเลยค่ะ อยู่อเมริกามา 5 ปีแล้วค่ะ เคยเข้าโรงพยาบาลเทื่อเดียวค่ะ ตอนที่มีน้องแล้วก็ตอนที่เสียน้อง แล้วธัญญาก็จ่ายโคเพย์ไป 800 เหรียญค่ะ ธัญญาอยู่อเมริกาค่ะ มีประกันรักษาสุขภาพที่ได้จากบริษัทค่ะ แต่ว่าเวลาไปโรงพยาบาลในอเมริกาค่ะ เฮาจะต้องจ่ายโคเพย์ ถามว่าอยากจ่ายบ่ บ่อยากจ่ายค่ะ ก็เลยบ่ได้ไปหาหมอค่ะ ส่วนมากเวลาเฮาไปหาหมอค่ะ แล้วหมอเขาก็จะบอกว่าให้กลับมารักษาร่างกายเจ้าของเอง คนอเมริกาส่วนมากก็เลยบ่มักไปหาหมอค่ะ ก็คือเขาก็ต้องรักษาร่างกายของเขาเอง อาจจะไปซื้อยาแก้ปวดอยู่ร้านขายยา ยาลดไข้ส่ำนี้ค่ะ ก็คือว่าให้ร่างกายของเฮานี่ค่ะ รักษาเจ้าของไปเองค่ะ สำหรับธัญญาก็บ่เสียเวลาไปหาหมอให้เสียเงินค่าโคเพย์ค่ะ ฟังเบิ่งอาจจะดูว่างกค่ะ งกอีหลีค่ะ มื้อนี้ถึงแม้ว่าจะเจ็บข้อเท้าก็ไปเฮ็ดงานได้ตามปกติค่ะ